สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Shogun Total War สอง Fall of the Samurai นะครับ ในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะผมเจอคุมาโมโตะนะครับ เข้ามาบุกยึดนะครับนำโดยนายพลคิคุชิมูเดทาดะนะครับ ก็จะเป็นกองพลแนวแนวซามูไรนะครับ แล้วก็เรามีกำลังพลอยู่เท่านี้นะฮะ มี หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด นาย ส่วนทางฝั่งศัตรูหรือคุมาโมโตะนะฮะมีทั้งหมด สองพันแปดร้อยหกสิบ นาย แล้วก็มีกำลังเสริมอีก เก้าร้อย นาย ก็ราวๆประมาณ เกือบ สี่พัน นายนะฮะ มากกว่าเราเกือบ สามสี่ เท่า ก็มาดูกันว่าผมจะชนะในครั้งนี้หรือไม่นะฮะ สำหรับจังหวะที่เราโดนโจมตีก็คือฮิวงะนะครับผม มาครับผม เอ่อตอนนี้คือสิ่งที่เราได้เปรียบไม่ใช่กำลังพลนะครับ แต่ว่าเป็น กำแพงปราสาทนะฮะ ก็ต้อง พยายามใช้พื้นที่ปราสาทให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับผม แล้วก็บวกกับ skill ของพลทหารนะฮะ ซึ่งเรามี skill คุกเข่ายิงนะครับ ทำ damage ได้สองเท่านะ ต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะมาจากฝั่งไหนบ้างนะครับ ต้องรอดูตอนเปิดเกม เอ่อพลหอกไว้ตรงนี้ก่อน ปกป้องคนบนปราสาทก่อน
Line infantry! On the line, sir! Wooden cannon.
On the line,
Ready for orders, sir!
อืม เดี๋ยวดูก่อนฮะ ที่เหลือก็คือต้องแก้งานเฉพาะเฉพาะหน้านะครับผม แก้หน้างาน ไป
Today, sir, we defend.
โอเคครับ มันมาด้านหน้าซะส่วนใหญ่ โอ้โอ้
Levies are ready, sir!
เราดีมากเลยที่เราตั้งปืนใหญ่ไว้ด้านหน้าครับ
At the double!
มีมาด้านซ้ายด้วย
Ready for orders, sir!
อ๋อ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี
Levies awaiting orders! Sweep them from the field!
Ready for orders, sir! Front row!
ผมหลบก่อน หลบจากปืนใหญ่ก่อน แก้เกมลำบากเลยผมไม่ชอบปืนใหญ่เลย
Line infantry!
Still! At the double!
ยิงไม่โดนละปืนใหญ่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะเดี๋ยวดูปืนใหญ่มาก่อน โอเคปืนใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปืนใหญ่คล้ายๆเราเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเกิดมันยิงโดนกำแพงหรือว่าทหารที่เราอยู่บนกำแพงในขณะนั้นก็คือน่าจะเสียหายมากอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลครับความแม่นยำมันไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวรอมันมา
Nine infantry!
Hold position orders! On the line, sir!
Your tower's gone, sir.
ไม่เป็นไรป้อมปืนแตกไม่เป็นไร ก็ดีแหละเพราะว่า กัน มันโดนยึดด้วย
Ready for orders, sir!
Ready for orders, sir! Shield fire, sir!
ใช้ธนูไฟ
Spear at the ready!
On the line, sir!
ผมว่าเดี๋ยวตรงนี้มาเสิร์ฟตรงนี้เลยดีกว่า
Sweep them from the field!
One of your units can no longer fire, General.
ปืนใหญ่เราหมดละผมว่าปืนใหญ่ฝั่งมันก็น่าจะหมดเหมือนกันเพราะว่าฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้งขบวนเลย
Let them taste steel! On the line, sir!
มันน่าจะมาจากตรงนี้แน่นอน
Steel!
มันขึ้นมาแล้ว เตรียมเจอเลยผมว่าตัวนี้เรายังไงเราก็ชนะ แต่ปัญหาฝั่งนี้ครับมันเยอะมาก
Ready for orders, sir!
เจอไปอันนี้น่ากลัวซามูไรมันน่ากลัวมาก ตรงนี้ผมผมว่า อันนี้ไม่น่ารอดนะน่าจะ แตกพ่ายแน่เลย โดนหอกเรา เตรียมเตรียมรอไว้ก่อน โอเคฝั่งหน้าฝั่งขวายังไม่มาครับเราโฟกัสด้านซ้ายก่อนแล้วกันครับ โอเคครับพลหอกมันแตกพ่ายไป
On the line,
เหลือกองซามูไรสองกองครับทางฝั่งเขานะฝั่งศัตรูนะครับ
Ready for orders, sir!
Our orders.
Ready. Spears at the ready!
ถ้าเรารีบเคลียร์ตัวนี้ได้ครับเราจะได้เอานำกองกำลังพลมาฝั่งขวาต่อนะครับ
Ready for orders, sir. Front row returning formation.
ไปใกล้ๆเลย
At the double.
โอ้ตัวนี้ไม่แตกด้วยโอเคเยี่ยมเลยครับฝั่งตรงนี้ กองทัพซามูไรฮะแตกพ่าย เยี่ยมเลยครับ ส่วนฝั่งนี้อันเอาพลปืนใหญ่ไปด้วยเว้ย อ๋อเป็นปืนปืนใหญ่อีก อีกชุดหนึ่งไม่เป็นไร ตรงนี้มาตรงนี้เลย ส่วนอันนี้ มาสมทบตรงนี้ต่อ ตรงนี้เรายังไงก็รอเอ๊ะยึดตรงนี้ก่อนยึดป้อมปืนเราคืนก่อนนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอ้อมมาตรงนี้ต่อโอเคโอเค เรายึดป้อมปืนเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวตั้งขบวนตรงนี้ครับ
On the line, sir.
โอ้
Sir, their tower is yours.
ช้ามาก เกิดอะไรขึ้นนะทำไมไม่ไม่ขึ้นล่ะ
Following orders.
เออ ส่วนตรงนี้ น่าจะมีประเด็นครับ เดี๋ยวรอก่อนเลย ตั้งรอนี้ก่อน โอ้โหซามูไรครับน่ากลัวตรงนี้น่ากลัว ตรึงเอาไว้ โหเยอะมากเยอะมาก ตรงนี้มาแน่ นั่งเลยยิงแล้วเริ่มยิงยิงถึงด้วย ใช้ธนูไฟ ส่วนพลหอกตรงนี้ เตรียมรอเลยครับผมว่าตรงนี้แตกพ่ายแน่เดี๋ยวเราจะเอาพลหอกมาช่วยครับ โอเคลงมาเลยดีกว่าลงมาเลย ฝั่งซ้ายไม่น่ามีปัญหาไม่น่ากังวลแล้วครับตอนนี้เหลือฝั่งแต่ฝั่งขวา อย่างเดียวนะฝั่งหน้านิดหน่อยไม่เป็นไรครับ คือจำนวนกองทัพเราน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า กำแพงปราสาทเรานั่นคือ ใช้ภูมิประเทศได้เปรียบกว่าครับ พื้นที่เราได้เปรียบกว่าเยอะเลย โอ้แตกไปหลายกองทัพเลยครับ แตกไปหลายกองร้อยทีนี้มันเอาโหเอาพลม้าเอานายพลมาละ ไม่ถอยด้วยฮะนี่ถ้าเราฆ่านายพลมาได้นี่คือแบบแจ็คพอตเลยครับ ฝั่งเนี้ยโล่งเยี่ยมเลย จะขึ้นมาไหม ผมไปเสริมนี้ต่อเลยครับ อืมบักอีกอ่ะไม่เป็นไร หวังว่าขึ้นได้แล้วกัน โอ้โหเยี่ยม ธนูมันตอดมาไม่เป็นไร ฝั่งนี้เลย โอเคเหลือสามกองร้อยตรงนี้ครับโอ้มันจะขึ้นมา มานี่เลย เลื่อนมานี่
Ready for orders, sir. The lady is ready, sir.
เร็วๆถอยมาถอยมาถอยมา เออถอยมานั่นแหละถ้าชักช้านี่คือไม่ได้ครับในสงคราม ผมว่าน่าจะมีโอกาสชนะสูงนะตอนนี้ไม่เป็นไรละน่าจะ ชิวๆแล้วครับ สี่พันกว่านายก็เอาไม่อยู่ครับผม ถ้าเรามีบังเกอร์ดีขนาดนี้นะครับ อืม
Your victory is close, sir.
อืมโอเคครับชนะแล้ว ก็ฝั่ง ไอ ไอ มันพลาดนะมันบุกทีละนิดทีละหน่อยครับแล้วก็มีโอกาสได้กำจัดทีละส่วนไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ